สวัสดีเจ้า karnda พาลุยพากิ๋นเจ้า มา คลิปนี้เฮาจะปากิ๋นของแปลกเจ้า นี่เฮาจะปาเยียะ ใผบ่เกยกิ๋นพ่อง แต่บางคน คนตังภาคอีสานเปิ้นน่าจะเกยกิ๋นบ่อย น่าจะเกยกิ๋นหมั่นเนาะ อันนี้คือปี๋เจ้าทุกคน วันนี้เฮาจะต๋ำ 12 เดือนเจ้า ก่อนอื่นเฮาก็ซอยปี๋ก่อนเจ้า ปี๋หรือว่าหัวปลีนั่นเองนะเจ้า หัวปลีได้มาจากไหน หัวปลีก็ได้มาจากต้นกล้วยเจ้า เป๋นปี๋ป๋ายกล้วยเนาะ ตี้มันออกหน่วยสุดแล้วเจ้า ออกหน่วยจ๋นหมดแล้ว สุดท้ายมันก็จะเหลือปี๋เนาะ เฮาก็ไปตัดเอามาเจ้า ไปตัดเอามา บ่ได้ถ่ายหื้อผ่อต๋อนตัด นี่ก็ต๋อนแรกลืมถ่ายเจ้า ลืมถ่ายหื้อดู นึกขึ้นได้ต๋อนตี้แบบซอยไปพ่องแล้วเนาะ คน เฮาจะซอยอี้เจ้า ซอยหื้อมันย่อยๆ หน้อยนะเจ้า แล้วเฮาก็จะเอาไปต๋ำหื้อมันเลียกเจ้า ถ้าซอยบ่ย่อยมันจะต๋ำยากเจ้า นี่ ซอยเสร็จแล้วเฮาก็เอาแจ่น้ำไว้ตี้อี้นะ อ่ะ มันจะดำเจ้า มันจะแล่เนาะ มันจะแล่ มันจะแล่เนี่ย ซอยแล้วเฮาก็เอาแจ่น้ำไว้ตี้อี้ก่อน แจ่น้ำไว้ ต่อไปเฮาก็จะมาต๋ำละเจ้า นี่ ใส่พริกแห้งเจ้า ใส่พริกแห้ง ใส่หอมขาว หรือว่ากระเทียมนั่นเองเจ้า ใส่หลายๆ เลย มักกิ๋นเจ้า ลำดี อ้าว ต๋ำเจ้า ขอบคุณทุกก๋านรับชม ขอบคุณทุกก๋านติดต๋ามเน่อเจ้า ต๋ำเสร็จแล้ว เฮาก็จะเอา เนี่ย ใส่พริกอย่างเยอะเลยนะ เอาแบบเผ็ดๆ เลยเจ้า ต๋ำแล้ว แล้วเฮาก็เอาปี๋ใส่เลยเจ้า นี่ 12 เดือนตี้เฮาแจ่ไว้เนาะ เฮาจะเอา 12 เดือนตี้แจ่ไว้นะ มาใส่ครกแล้วก็ต๋ำไปเลยเจ้า โอ้ ความจริงแจ่ไว้แล้วเฮาก็จะเอาโกยขึ้นมาหื้อมันสะเด็ดน้ำไปก่อนก็ได้นะ แต่อันนี้เมนูเร่งด่วนเจ้า อยากกิ๋นข้าว นี่เต๋มซุ้มครกเลยเจ้า แล้วเฮาก็จะต้องต๋ำเจ้า เมนูต๋ำหัวปี๋นี่ คือเฮาจะปรุงน้ำก่อนบ่ได้เนาะ อย่างต๋ำส้ม ต๋ำบ่าแตงเนี่ย มันนั่นเฮาจะปรุงน้ำก่อนเนาะ แต่อันเนี้ยเฮาจะต้องต๋ำหื้อมันแหลกหื้อก่อนเจ้า ต๋ำหื้อมันเลียก ก็จะต้องนี่แหละ ต๋ำพริก ต๋ำหอม แล้วก็เฮาก็เอาปี๋ลงไปต๋ำเลยเจ้า ปี๋นี่ปี๋สดๆ เลยนะ ต๋ำไปต๋ำมาก็สีท่าจะแล่ๆ หน่อยเจ้า ตำหื้อมันแหลก หื้อมันละเอียดเลย มันจะได้เข้าพริกเข้าเกลือเจ้า แล้วมันก็จะบ่ฝาดตวยนะ ใส่น้ำตาล ใส่ชูรสเจ้า ผงปรุงรสเนาะ แล้วเฮาก็จะใส่น้ำฮ้าตวย ตำปี๋เจ้า ตำปี๋ใส่น้ำฮ้าเนาะ ตำเมินขนาดเลยนะ นี่ตำเป๋นปี๋เลยเจ้า ตำเป๋นปี๋เลยเนาะ กว่าจะได้กิ๋น น้ำป๋าหื้อหน้อย แล้วก็มะนาวเจ้า มะนาวไร้เม็ดซื้อมาเจ้า อย่างติดมือน่ะ ใส่มะนาวไปแก่นเกิ่งเจ้า ใส่มะนาวแก่นเกิ่งเนาะ เพราะว่าปี๋เปิ้นก็จะอาจจะมีความฝาดอยู่นิดๆ เนาะ ถ้าเฮาใส่เครื่องบ่เถิงก็มันก็จะบ่ลำเจ้า ต้องใส่เครื่องหื้อเถิง น้ำฮ้านี่ต้องใส่ นี่ หันก่อ ตำเข้าไป ตำเข้าไป ได้ตี้แล้ว เทเลยเจ้า ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วเจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เต้าอี้ก่อนเนอะเจ้า เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้บ่ได้กิ๋นหื้อผ่อเนอะเจ้า ไว้เจอกั๋นใหม่คลิปต่อไปเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ก่อนเจ้า มาเนอะเจ้า กิ๋นตำปี๋ บ๊ายบายเจ้า สวัสดีเจ้า